อาก็กลับกันมาอีกครั้งแล้วนะคะ กับเกม Minecraft นะคะอ่าเรามาเราเราจะไม่เล่นต่อกันจาก part ที่แล้วเลยนะคะ ที่สร้างบ้านเสร็จไปแล้วนะคะเราจะไปเล่นกันต่อเลยเย้ โอ้ยตอนนี้ก็ตะกี้หลังจากที่เพิ่งโอ้โหมันยัง generate ไม่เสร็จเลยอยู่ในบ้านก่อนแล้วกัน จากตะกี้นี้เพิ่งจะอัพคลิปไอ พี บี ไปนะคะอ่าก็ช่วยกัน กด sub like share ชงอะไรก็ได้ไปนะคะ โอ้ยแล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกอย่างด้วยนะคะ ที่โอ้โหมามาแปด sub แล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆ ทุกแชร์ทุกไลค์คอมเมนต์ ก็พูดได้ว่าดีใจมาก ก็ขอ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 บคุณจริงๆค่ะ ตอนนี้ขอจัดของก่อน อ่า ยังใช้ได้อยู่ อ่า พวกที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็ไว้ข้างบน เอา รวมกันสิครับผม โอเค อึบ อ่า ตอนนี้เรามาคราฟกล่องกันดีกว่านะคะ อึบ น่าจะพอแล้วแหละ ครับกล่องนี่ทำก็ทำเหมือนเตาเผานะคะ ที่เคยบอกไป ถ้าเราทำสองอันนี้ปุ๊บคลิกขวาลาก ก็จะได้หีบมาสองใบ แล้วเราก็จะ ฮึบ นี่แล้วมันก็จะติดกันได้ ทีนี้เราก็จะ เก็บของเข้าไป แอปเปิลเอาไว้ด้วย ถ่านไม้ก็ไว้ด้วย เอา อึ๊บ เอาไปใส่ อ่ะ จอกไปข้างนอกกันแล้วนะคะ ไม่มีตัวอะไรใช่บ่ อ่ะ ลงไปเช่นเดิมค่ะ วันนี้เราจะทำอะไรกันดี เออ วันนี้เอองี้ดีกว่า เรามาสำรวจพื้นที่กันดีกว่านะคะ ขอกลับบ้าน แล้วจะออกมาทำอะไรเนี่ยโดเอ้ย ตอนนี้รู้สึกว่างงกับชีวิตมาก part part นี้ไม่รู้เป็นอะไรทำไมพูดไม่ค่อยออกก็ไม่รู้ อ่ะ เราไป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  หน้าบ้านแล้วเย่เข้าบ้านไป เราต้อง โอ้ยมันต้องใช้ไม้เยอะ เราจะสำรวจกันนะคะ สำรวจพื้นที่ พร้อมกับล่าสัตว์ด้วย ตอนนี้เราก็มาครับ นี่ มันไมครับเนี่ยมันก็เหมือนชีวิตนะ เนี่ยเออสมมติเอาแท่งไม้เนี่ยไว้ข้างล่างปุ๊บ อ่ะ วางไปโป๊ะ เอาถ่านมาปุ๊บ ปั๊บ นี่เอามาเป็นไฟ ดีจริงๆเลย อ่ะ เอามารวมกันไว้ห้าอัน แปดแล้วแปดบวกห้าสิบสามนะคะ อึ๊บอึ๊บ ไม้แปดอัน โอ้ยไม่ชอบเสียงเพลงเลย เพลงปิดไปเลย น่าจะพอแล้วแหละ อึ๊บ อ่า โอเคแล้ว ยี่สิบเอ็ดนะป้าเราไปสำรวจพื้นที่กันดีกว่า เราโห หลังจากที่เพิ่งอัพอัพคลิปพีบีไปชื่อตอนโชกากนะคะมันก็ เรียกได้ว่ามีคนคอมเมนต์คนหนึ่งซึ่งเขาคอมเมนต์ว่าฮ่าฮ่าฮ่านะคะโอ้โหสลาม ศัตรูตัวสกัดอ่ะ ค่อยๆนะคะ เฮ้ยอะ เฮ้ย hello what what are you doing what the fuck I I I can เอา why ไม่ชอบสลามก็ตรงนี้แหละมันมันแยกร่างได้ ฮึบฮึบโอ้ย no อย่าตามอย่าอย่าอย่า no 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 follow me what what combo combo โอ้โห combo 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 อือหือ combo combo ใหญ่เลย ไอ้ยะ ดาบจะ แค่แค่สลามตัวหนึ่งดาบ ลดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหแต่เลเวลก็ให้เยอะ มาก แล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้เราหาหมูเพิ่มหน่อย เราเราจะไปสำรวจพื้นที่ฝั่งโน้นกันนะคะเราเราไม่ค่อยชอบแถบนี้แหละ นี่ สังเกตนะดาบไม้ อ่ะเราจะลองใช้ดู อ่ะ
ยุงมันจะมาทีละตัวสองตัวไม่รู้มันมา
อ่านะคะ อ่ะเอาเนื้อหมูตัวนี้อ่ะเรามาดูความแตกต่างในประสิทธิภาพของดาบไม้กับดาบหินนะ ตีทีนึงใช่ไหม
อาบก่อนนะ
อันนี้สอง อันนี้สองทีปุ๊บมามันมัน drop มัน drop สองใช่ไหมแล้วเราเราลองดูดาบไม้ดาบไม้บ้างว่าคุณภาพจะเท่ากันไหมถ้าไม่เท่ากันแสดงว่าดาบไม้จะมีคุณภาพครึ่งหนึ่งของดาบหินนะคะ อ่ะ อย่างนี้ ตีทีเดียวตายอ่ะก็ยังดาบสองอยู่เอ้ยดาบดาบสามเลยเหรอ ก็ เรียกได้ว่า ดาบไม้เนี่ย ฟุกเยอะแต่ดาบหินส่วนมากจะ damage ตรงๆเลยนะคะอ่ะ
เหมือนไปเรียนในร้อยนะอันเดียวกัน
โอเค
คนละห้องนั้น
โอ้สลามนี่จำไม่ได้แล้วว่าเอาไปทำอะไรเดี๋ยวค่อยไปหาในวิกิที่หลังนะคะมาเราไปสำรวจพื้นที่กันเลยดีกว่าเย่อะไรสำรวจสำรวจฝั่งไหนอะ
โทรหาเขาไงเนี่ย
ไม่ไม่เราไม่สำรวจทะเลทรายค่ะเราจะไปสำรวจฝั่งนู้น จะมืดยังอะ วันนี้แหละค่ะเป็นวันที่เราจะต้องบู๊กัน แล้วนะคะ ซึ่งหนูก็ได้ปรับไปไว้แล้วว่า easy ถูกต้องแล้ว ตอนแรกกำลังจะอัดแมปสกายกิจนะคะ แต่ปรากฏว่าไอ้ตายตายมันตายบ่อยมากคือเหมือนกับว่าเกิดมาปุ๊บก็ ก็เดทเลยเดสมอลเล่กลางกลางกลางพื้นกลางพื้นเลย มันซึ่งมันเป็นบั๊กที่แปลกในสกายกิจอาจจะไม่รองรับใน หนึ่งจุดหกจุดสี่ ก็ได้นะคะ ซึ่งหลายคนเล่นแล้วน่าจะแหลก แต่ถ้าใครคอมแรงก็ไม่น่าจะแหลกนะคะ คอมหนูก็ไม่แรงหรอกแค่มันไม่แหลกเฉยๆ เอ้ยทำไมไอแอปเปิล มันลดเร็วจังอะ ลองกินเนื้อหมูดิ โอ้โห หลอดอาหารนี่น่าจะอยู่ทนกว่านะคะ เฮ้ยนั่นมันอะไรอะ ไม่ได้ลงมอด OptiFine ไว้ มันอะไร มัน มันเป็นไอ้นั่นเหรอ เดี๋ยวลองไปดูค่ะ น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแถวนั้นโอ้ย เดี๋ยวมืด มืด มืดแล้วบ้านช่อง แล้วกลับนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว น่าจะ ถ้ามีวัวแล้วค่อยทำเกาะก็แล้วกัน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า สายนั่นแหละ ไม้ปรับไม้แล้ว ก็โอเคแล้ว อืม ตัดไม้ไปหน่อย เรา เรามาลองดูคุณภาพขวานไม้กันบ้างดีกว่านะคะ ฮึบ อืม อ่ะ เราลองนับวินาที หนึ่ง สอง แตก อ่ะ หนึ่ง สอง สาม แตก โอเคค่ะ เราจะสรุปได้ว่า ขวานหินคุณภาพดีกว่าหนึ่งเท่า โอเค ปุ๊บ อ่ะ เราจำดูนี้ไม่ใช่เหรอ อ้าว อ๋อ นึกว่าอะไร โอ้โห ลาวา ถ้าตกตรงนี้ก็คือจบนะ รู้สึกว่าจะมันจะเหมือนอะไรไหม้ๆสักอย่างนั่นแหละ อ๋อ เพราะว่ามันมีลาวาอยู่ต้นไม้มันเลยไหม้ เข้าใจแล้วค่ะ มาก็ได้เยอะแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะ เดินกลับบ้านก่อนก็แล้วกันนะ เพราะตรงนี้ยังไม่เหมาะกับการสำรวจ วันนี้เราจะมาบู๊กันดีกว่า ไม่ต้องสำรวจแล้ว สำรวจนี่ เสียงอะไรอะ เฮ้ย มาจากไหนอะ รู้สึกอาจจะมีดันเจี้ยนอยู่ใต้ดิน ปรับปิดเสียงไปเลย ปิดให้หมด โอเคนะ หนูไม่ค่อย เออ ก็เข้าใจนะว่ากล้องไม่ค่อยชอบเสียงน่ากลัว ไม่ค่อยชอบเสียงเกมด้วย มันน่ากลัว ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ต้องปิดเสียงเกมอะ เพราะว่ามันกลัวกลัวไม่ไหว กับที่เอ้ยเอ้ยสลัมบอลซีดเลเวล เลเวลสามแล้วเย่ ตัวนี้มีเหมืองอยู่เดี๋ยวรอก่อนนะ ปักไฟไปก็ได้ โอเค ขึ้นไปก็ได้ อ่า เดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อนเราจัดของอะไรให้มันเป็นที่ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะต้องปักไฟไว้กันซอมบี้เกิดกันบี้เกิด ไม่ต้องมาเกิดนะห้ามเกิด ช่วงนี้หนูเงียบๆก็เพราะว่าร้อนในนะคะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวอัดได้อีกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปแล้วไปนอนแล้วโอ้โหนี่มาอัดซะดึกเลยก็ ไม่ต้องใส่อะไรหรอกนะคะ ปกติแหละชอบอยู่แล้ว ตอนนี้เราหนูจะมาสอนวิธีการทำซุปเห็ดเอ้ยยังยังทำไม่ได้ อ่า ทีนี้เราจะมาบูกัน แต่ตอนนี้เราต้องหาถ่านก่อน ถ่านเอาเพื่อเอามาเผานี่นะคะลูกเมื่อเดี๋ยวค่อยดูที่หลังไอ้ลูกสลามบอลน่ะเดี๋ยวค่อยดูที่หลังว่า มันทำมันเอาไว้ทำอะไร อาจจะเออถ้ามีใครรู้อะไรก็บอกด้วยนะ ค่ะโอ้ย ระหว่างนี้เราก็รอนะคะ โอเค หนูก็เคยบอกไปแล้วนะว่าถ่านไม้กับถ่านหินอันไหนมันโอเคกว่ากันมันมีประสิทธิภาพแตกต่างกันนะคะ ก็อาจจะอาจจะเท่ากันนั่นแหละ พอแล้วมั้ง น่าจะพอนะ ใช้ไม้เผาก็ได้นะ แต่ขี้เกียจใช้ ซอมบี้เกิดยัง เราให้เผาอาหารเสร็จก่อนเราจะออกไปกันเลยนะคะ ขอดูกระดีน่าก่อน โอเคนะคะก็ไม่มีอะไรหรอก เช็คดูเพื่อนเฉยๆ โอเค ถือได้ว่าถ่านถ่านไม้ก็โอเคนะ โอเคมากเลย แล้วเราค่อยใช้นี่เผาก็แล้วกันเออลืมไป เรามาทำสวิตช์ประตูกันดีกว่าเอาเนื้อหมูออก ปุ๊บ อ่ามันต้องเผาสองอันลืมไป ดูนะคะว่าหินหยาบเนี่ยเอามาเผาที่มันขุดได้เนี่ยมันจะออกมาเป็นอะไรขึ้น แทนมันจะออกมาเป็นหินเรียบเหมือนเหมือนที่ไปเห็นในเหมืองเนี่ย เนี่ย มันจะเป็นหินเรียบแบบนี้อุ้ย This is a creeper โอเค โอเคนะคะ ถ้าเผา เผา เออ มันใช้แค่นี้นะ อ่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้อง ยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะจ๊ะ อ่า เราจะใช้ถ่านไม้เผาไปก่อน นะ อ้าว มันทำไมเผาไม่ได้อะช่างมันเถอะ ลืม อ่ะ อ่ะ คน คนหลงหลงลืมลืมมั่งก็คงจะไม่เป็นไรนะคะ ส่งไปบู๊กันเลยดีไหม อ้าว วัด อ่า เราได้เนื้อหมูมาสามอันแล้ว ออกไปตะลุยกันเลยดีกว่า เฮ้ย สลาม what the fuck อย่าลุมจ้า อย่าลุม ไม่ไหวมั้งคะ เอ้ย มาเข้ามา ได้คอมโบแน่ คลิปนี้ เอาละค่ะ บู บูสุด บู บูมาแล้ว อ่า ข้างหลังนี้ไม่มีอะไรนะ เข้ามาได้ ไม่กลัว ไม่กลัว ไม่คุ้มเลย โอ้ย ว้าย ว้าย ตกใจ ตกใจ อือ อย่า อย่าสาม อย่า อย่า อย่าสองลุมหนึ่งได้ไหมคะ โอ้ย บีเบะ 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 ไอ้ยะ เลเวลสี่แล้ว อันนี้เคล็ดลับนี้เรียนรู้มาจาก พี บี โอ้ย เจ็บ เอ้ย มินิซอมบี้ ไป ไปบ้าน ตาย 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 ยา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  ไอ้มินิซอมบี้นี่คอมโบแรงนะ อือหือ แม่งดังลงมาในเมืองซะด้วย เออ ตายละ ดีมาก เดี๋ยวเราเข้าบ้านแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าบ้านแล้ว ไม่ไหวแล้ว ต้องนอนแล้ว อย่าเพิ่ง อย่าเข้ามา หนูผิดไปแล้ว หนูขอโทษ อย่า ไม่น่าออกมาบู๊เลย นอน เออ ดีนะคะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เย้